สำหรับท่านใดที่สนใจในพระเครื่องนะครับ คลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยครับ นี่คือเหรียญ 6 รอบหลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสาลวัน โคราช รุ่นลาภผลพูนทวี มีโค้ดนะครับ ปี 2536 มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ พระราชสังวรยาน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่เสา กันตสีโล มีนามเดิมว่าพุทธอินทรหา หลังจากเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ลาออกมาแล้วบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพ.ศ. 2479 เมื่อมีอายุได้ 15 ปี ที่วัดอินทรสุวรรณ อำเภอสว่างดินแดน จังหวัดสกลนครนะครับ ในพรรษาแรกนี้เองสามเณรพุทธสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี และเริ่มรับการฝึกอบรมด้านปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จากท่านพระอาจารย์เสาเป็นครั้งแรก จนอายุครบบวช 21 ปี จึงได้อุปสมบทณวัดปทุมวนาราม หลวงพ่อได้ปฏิบัติศาสนกิจช่วยงานพระศาสนาตลอดมา นอกจากนั้นท่านยังเป็นศิษย์ของหลวงปู่ฟั่นอาจโร ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 หลวงพ่อพุธท่านจำพรรษาที่วัดป่าสาลวันอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาบ้าง หรือวัดวภูแก้วอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา หรือที่วัดป่าชินรังสีอำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราก็สลับกันไปมานะครับ ในปีพ.ศ. 2535 ท่านได้รับพระราชทานรางวัล เสมาธรรมจักรทองคำในด้านการส่งเสริมเผยแพร่พระพุทธศาสนาในประเทศ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระยศในขณะนั้นนะครับ และในปีเดียวกันท่านก็ได้ดำริที่จะก่อตั้งมูลนิธิคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา มหานิกาย และธรรมยุตขึ้นนะครับ หลวงพ่อพุธฐานิโยท่านมุ่งมั่นในเรื่องการอบรมธรรมปฏิบัติให้กับพระภิกษุสามเณรศรัทธาญาติโยม และพุทธบริษัททั้งหลายเสมอมาครับ ท่านหวังให้ทุกผู้ทุกคนได้เข้าใจถ่องแท้ถึงแก่นแห่งพระพุทธศาสนา สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกทางและถูกต้อง จะเห็นได้ว่าท่านได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา เอาใจใส่ในอันที่จะชี้นำทางแห่งความสงบ สว่างและหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง ในทุกๆวิถีทาง และในทุกๆโอกาส โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 ด้วยโรคมะเร็งในลำคอนะครับ รวมสิริอายุได้ 78 ปีเท่านั้นเอง เราเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ